มั่นใจว่าไม่เอ๋อ ถามหน่อยทำไมจุกไม่ค่อยมาตีมไม่รู้เหมือนกันเลยครับ รู้เลยการสไตล์การอุ้มของ MKK แล้ววะ เขาโอลี่ ไม่ว่าจะรถอะไรก็แต่เขาอย่างเดียว เปลี่ยนเขาไปเขาอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> เริ่มรู้ละเริ่มรู้ละเริ่มรู้ละเริ่มเดาทางถูกละ ถ้าผมเดาลาย น่าจะตรงไปแถวแร่ขุดเขาขุดแร่ ไม่แน่ก็ข้ามไปเขาโคเคนเหมือนเดิมตอนจังหวะกดเคส แต่ตอนนี้น่าจะไปแร่ก่อนไปแร่แล้วก็เขาตรงไปยาวๆเลย เฮ้ย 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 เฮ้ยเอาดี อย่านะ อย่านะอยากพากูไปวางลงน้ำนะอย่านะ โอเค ไอ้ที่อ่ะ ไม่ผมจะบอกให้ว่าทำไมเขาถึงเล่นเขาไว้เพราะว่ารถอ่ะ รถเขาอ่ะมันถึก รถประเทศเขาอ่ะมันถึกแล้วก็เลี้ยวเบรกมันดีเขาก็เลยนิยมมาเล่นเขากันผมมองว่าเขาอะมันเล่นง่าย สำหรับรถที่ประเทศเขานะ รถมันเบรกดีเลี้ยวดีครับเขาก็เลยเปลี่ยนมาเล่นเขากันโดดเด่นปะ เฮ้ยเมืองตำรวจก็ไม่ได้เก็บหมดนะไดมอนด์เฮดมันก็ไม่ค่อยขึ้นเขานะมันก็เล่นในเมืองบ้างเห็นอยู่ ก็ไม่ค่อยได้เล่นบนเขาบ่อยนะมันก็เล่นในเมืองมันก็ยังได้อยู่ กลับไปโคเคนชัวร์ มาแบบนี้แล้ว
Connected.
บอกให้ บูมทำ quest ได้ก่อน
Sound muted.
ทำ quest RO 2ตัว ให้หน่อย กลับมาสู่เขาโคเคนอีกครั้งหนึ่ง แล้วกบโชคไปแล้วอะดิแค่เห็นท้องรถก็รู้แล้วว่าเป็นกบโชคกระเสียกเอาไม่ใช่ เอาใช่ด้วยว่ะ อ๋อมันกำลังเติมน้ำมัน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  แตกไปแล้วหนึ่งยางเอาแล้วครับกบโชคมาแล้ว
พี่โดนเพื่อนมันไล่เลเวลบนกำลังลากไปเด้อ
R35 มาด้วยครับ R35 นิสสัน GTR
กำลังลากไปพี่เลเวลบน
นิสสัน GTR
พี่ลากมาแล้วผมลากมาแล้วพี่ ไหนอะพี่ไหน
โอ้โหชนอย่างเดียวโอ้โหดูเลี้ยวดิเฮียเลี้ยวหรือว่าอะไรวะนะ
นี่ไงพี่เอ้าลืม มันน่ะมาอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นไหมน่ะ
โอ้โหมีเซต standby ครับอ๋อเขาเล่น
เอามาดิ
set standby กันแบบนี้นี่เองครับ LKK
ซ่อมรถซ่อมรถก่อนได้ไหมขอซ่อมรถก่อนได้ไหมลากอยู่อะ
เออ MKK พูดผิด กลุ่มใหญ่เราจะมาหรือเปล่า
เอ้ยพี่ยังอยู่เลเวลบนอยู่ไหม โอเคพี่ชาย
เขาพยายามโคบศพปะวะอุ้มกันไม่กี่เคสเนี่ยนะ เป็นวิธีการเล่นที่แปลกๆอยู่เหมือนกันนะ
ต้มต้มต้ม ต้มมีเวลาคุกไหม
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
มีเวลาคุกไหมลากให้หน่อย
ได้ครับตำรวจมา
เวลาคุกจะหมดเหลือ8
ครับ
นาที
ฮัลโหลแก๊งอื่นอ่ะ
เหลือ 8 นาที เอาไปลากให้หน่อย
บอกกันหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเวลาคุกหมดเดี๋ยวไปเอา
ได้ได้ได้
ไปลากเลย
ใครได้ออกหน้า
ไปเลย
พี่ไปเหลือกี่นาทีเนี่ยศพเนี้ย
มันเกี่ยวที่คอมปะน่าจะเกี่ยวที่คอมกับเกี่ยวกับการสักตั้งค่าคอมไปผมเวลาผมขับรถอะผมขับช้าไว้ไม่รู้เป็นไรแต่เวลาไปคอมคนอื่นแม่งรถอย่างแรงอะ ผมไม่ใช้เบรกบูทเวลาผมขับผมไม่ใช้เบรกบูทครับ ไม่ค่อยได้ใช้เบรกบูท หรือว่ารถมันไม่ได้ช้าผมมองทุกอย่างมันช้าลงวะ มันก็มีส่วนนะ ผมว่า ผมมองทุกอย่างช้าลงชัวร์
<laughs> ฮะ
แล้วแต่มันเฮดเจอแล้วดิ ถ้าเป็นที่แฟมนะถ้าลงแบบเนี้ยพัง
มันอยู่กูมันอยู่กูมันอยู่กูกูลากอยู่มันตามเคสกูกูลากอยู่
โอ้ยลงอย่างนี้13-7แล้ว 12-6เหรอ ขอสัก20น่าจะได้อยู่ แล้วห่อมาแล้วดิ เฮ้ยห่อประเทศนี้เขาไม่ยิงล้อกันเลยเหรอวะ ไอ้สัตว์เฮ้ย เออจ่อกิดิเออสวยจัด เอาฮอบัมไปเลยเฮียฮอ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 น้อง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  เอาดิ
เอ้ยมาตรงไอ้นั่นหน่อยดิมาตรงคุกอ่ะเอ้ยไม่ใช่มาตรงอุโมงค์ที่ตำรวจดีเมหน่อยดิ
รถจะพังแล้ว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  รถจะพังแล้ว รถจะพังแล้วรถมันจะพังแล้วปิ้งไก่แล้วเอารถพัง เออลงไปช่วยกู สุดยอดหวังปี้อุ้มศพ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 แล้วขึ้นรถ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  เออยิงไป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  หวัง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 ชุบดิหวัง หวังตำรวจยิงตำรวจเอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่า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 เอาตำรวจเมื่อกี้ บอกแล้วว่า เอาเลยครับคุณตำรวจ ตำรวจหม่งไม้เกินตำรวจหม่งไม้เกิน โอ้ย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  โอ้ย เฮียนอนนานขนาดนี้สัตว์ สุดยอดไว้ใจได้เสมอ
เฮ้ยรถกูได้ยังวะเฮีย ไอ้กูช่วยได้คนหนึ่งแล้วช่วยลุงได้แล้ว
ไหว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 
ไปดัก
ลุงหลุดปะ
ไหนลีดตรงไหนพูดหน่อย
ไอ้รถลุงอยู่ รถลุงอยู่บ้านเราอ่ะบ้าน JK อ่ะบ้าน JK ริมหาดอ่ะ
ใช่หรอ
รถลงน้ำได้ปะ
ใช่มันใช้รถลุงลากอยู่
ใช่หรอ
ไปบ้านพุทธภา
720หรอ
ผมขับ34นะตอนเนี้ย
ไม่720ดิแม็กมาเลนแม็กลาเลนแม็กลาเลน
หลุดหรอแม็กหลุดหรอกูล็อกแล้วไม่ใช่หรอวะ
ลีด
เกียร์แถวบ้าน
ไม่หลุดลง
แล้วพี่ผมตามไม่ได้
สี่มันตรงพาวทะเลทราย
พาวทะเลทรายพาวทะเลทรายพาวทะเลทราย
ใหญ่พาวทะเลทราย 47
มันนะเฟอร์มันนะเฟอร์มัน
ไอ้นะตรงหาเลยใช่ไหม
ไปพาวลงพาวทะเลทรายหน่อย